สวัสดีครับทุกคนผมโอมนะครับ วันนี้จะมารีวิวเป็น นีเวียนะครับ เป็นโรลออน นีเวียนะครับ Extra Brightening นั่นเองนะครับ นี่เดี๋ยวลองแกะดูเขาห่อมาแพ็กเกจมาดีมากเลยนะ คือตัวเนี้ยผมสั่งจากร้านที่เป็น Official ของทางนีเวียเขาเลยนะครับ ก็เลยทำให้แบบจัดส่งเร็วมาก แล้วก็แพ็กเกจอะไรเขาค่อนข้างที่จะใส่ใจดีนะครับ ไม่ใช่ไปแบบร้านค้าทั่วไปอ่ะเป็นแบบเป็น Official เลยนะครับ สั่งซื้อจาก นีเวีย Official Store เลยทีเดียวนะครับ ก็ยังถูกกว่านะ เดี๋ยวแกะดูด้านในก่อน ดูเดี๋ยวแพ็คมาแบบแน่นหนามากเลยนะครับ หายห่วงเลยทีเดียว เนื่องจากมันอาจจะเป็นแบบว่าขวดแก้วด้วยมั้งนะครับ เขาก็เลยต้องแพ็ค มาค่อนข้างแน่นหนาหน่อยอ่ะมาแล้วนี่นะครับ อ๋อ นี่มันเป็นความจริงปกติมันเป็นแพ็คคูณ3นะแต่ผมว่าแต่ว่า ในร้านค้าเขาอะเขาเอามาแยกขายเป็นแพ็คคู่2ขวดนะครับ ผมได้มาอยู่ที่ประมาณ178 บาทนะครับ178 บาท ขนาด 50 ml นะขนาด 50 ml ก็ถือว่าเป็นไซส์ปกติอะนะครับไซส์ใหญ่ของเขานั่นแหละ แต่ทีเนี้ยตัวเนี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไปดูร้านสะดวกซื้อแถวบ้านนะ จะอยู่ที่ขวดละ 109 บาทเลยนะครับ ขวดหนึ่งเนี่ย109 บาทเลยนะครับ ตัวนี้มันเป็นไมโครวิตซีนะครับ บำรุงผิวคล้ำเสียนะครับ สูตรใหม่นะครับ เป็น Extra Brightening นะครับผม8 Superfood ก็คือมีสารอาหารอะไรแบบนี้นะครับ ที่เอาไว้บำรุงผิวเนี่ยนะครับ วิตามินซีนะครับ คอลลาเจน booster นั่นเองนะครับ ปกป้องได้ถึง 48 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ 0% แอลกอฮอล์นะครับ สีขาวนีเวียตัวนี้หอมนะครับ หอมละมุนหอมละมุนดีนะครับ เป็นตัวสีชมพูตัวนี้ โอเคเลยหอมละมุนดีมาก แล้วก็จักแร้ไม่ดำด้วยนะครับผมคือตัวนี้แฟน request มาเลยบอกว่าอยากได้ตัวนี้มาเลยนะครับ เพราะว่าเขาเคยใช้ตัวอื่นแล้วรู้สึกว่าบ่นแบบว่าจักแร้ดำอะไรเงี้ยตัวนี้ก็จะเป็นนีเวียสูตร Extra Brightening นะครับ8 Superfood เป็น 8 Superfood เลยโรลออนระงับกลิ่นกายนะครับ อ่ะ50 ml 2 ขวด 178 บาทนะครับผมถ้าไปซื้อตาม ร้านค้าทั่วไปก็ขวดประมาณ 109 บาทนั่นเองถ้าราคาเต็มๆปกตินะครับผมโรลออนลดเหงื่อและระงับกลิ่นกายนะครับผม นะคงจะถ้าเป็นแบรนด์นี้ก็ไม่ต้องครับไม่ต้องมีข้อสงสัยอะไรไม่ต้องมีแบบในเรื่องของ สรรพคุณคุณภาพต่างๆ คือแบรนด์ใหญ่ขนาดนี้ไว้ใจได้อยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วก็ซื้อจากเพจ Official เขาเลยเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะมีของปลอมอะไรแบบนี้นะครับ จริงเลยกลิ่นหอมดีมากเลยนะครับอ่ะมาชี้เป้าให้ดูนะว่าของมันไม่แพงนะครับ หาซื้อได้นะครับ แนะนำให้มาซื้อจากในแอปเนี่ยเพราะอะไรนะครับผม นอกจากว่าราคามันถูกกว่าแล้วนะครับ ยังไหนจะส่วนลดต่างๆที่เรามีพวกคูปองจัดส่งฟรีอะไรต่างๆเนี่ยคอยคืนเงินคืนอะไรพวกนี้นะครับ มันค่อนข้างที่จะคุ้มกว่าเพราะเป็นสิ่งของที่มันแบบไม่ได้รีบเร่งด่วนแล้วก็ไม่ต้องอาศัยความสดใหม่ไม่ต้องกลัวของที่มันไม่ต้องเสียไม่ต้องอะไรเงี้ยสั่งซื้อออนไลน์ได้แล้วก็ซื้อในแอปเอาดีกว่าเนอะถูกกว่าคุ้มกว่านะครับผมจะส่งก็เร็วมากเลยทุกวันนี้นะครับวัน2วันเท่านั้นเองโอเคนะครับขอบพระคุณที่รับชมนะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ